สวัสดีค่ะ วันนี้ YouTube ช่อง Praw Property นะคะ พาลูกค้ามาดูคอนโดค่ะ พิกัดสถานที่นะคะจะอยู่ที่ธาดาคอนโดเทลค่ะ ก็คือธาดาหนึ่งนะคะ ข้างราชภัฏนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องมุมค่ะ ห้องมุมจะต่างจากห้องอื่นยังไง จริงๆเนื้อที่มันเท่ากันค่ะ ยี่สิบเก้า ตารางเมตรนะคะ แต่ว่าห้องมุมเนี่ย ในส่วนของตรงครัวเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะกว้างกว่าห้องที่ไม่ใช่ห้องมุมนะคะ อ่า ห้องนี้นะคะ ยี่สิบเก้า ตารางเมตรนะคะ ให้เช่านะคะ เดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ มีครบทุกอย่างนะคะ อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบ แบบ แบบ built-in นะคะ แล้วก็มีแอร์ ทีวี เตียงที่นอน โซฟา ลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ Praw Property เลยนะคะ แพรจะมีเบอร์โทรให้ด้านล่างนะคะ แล้วก็เบอร์โทรแพรเนี่ยสามารถ add ไลน์มาได้เลย โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ